สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาเทรนช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสาร รีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณไม่อยากพลาดรถรุ่นใหม่สุดล้ำแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นที่หลายคนรอคอยกับการกลับมาอีกครั้งของรถคลาสสิกสุดน่ารักที่ทุกคนคุ้นเคย นั่นคือ Volkswagen Beetle รุ่นปี 2025 นั่นเองรุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพการขับขี่ที่น่าประทับใจมากยิ่งขึ้น มาดูกันเลยว่ารุ่นปี 2025 นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Volkswagen Beetle 2025 ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์โค้งมนที่ทุกคนหลงรัก แต่ถูกปรับแต่งให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่กันชนหน้าและท้ายถูกออกแบบให้เรียบหรูมากขึ้น เพิ่มความพรีเมียมให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วช่วยเสริมความสปอร์ตให้มากขึ้น ในขณะเดียวกันยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ความเป็นบีเทิลที่ทุกคนจดจำ ภายในห้องโดยสารมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยใช้วัสดุคุณภาพสูงตกแต่งด้วยโทนสีทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียม และระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามต้องการ เบาะนั่งหนังแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะที่ให้ความสะดวกสบายทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะการขับขี่ Volkswagen Beetle 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 150 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด DSG ขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่งตอบสนองดีการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำช่วยให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือการใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น Volkswagen ยังใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม โดยใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ช่วยลดการปล่อยมลพิษ และมีการใช้วัสดุรีไซเคิลในบางส่วนของตัวรถ รวมถึงมีการวางแผนเปิดตัวรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบในอนาคตอันใกล้อีกด้วย ราคาของ Volkswagen Beetle 2025 ยังไม่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงระดับพรีเมียมสำหรับตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก โดยเน้นกลุ่มผู้ขับขี่ที่รักในสไตล์เฉพาะตัวและต้องการรถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีทันสมัย Volkswagen Beetle 2025 ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยดีไซน์โดดเด่นสมรรถนะยอดเยี่ยมและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องคาเทรนของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่